สวัสดีค่ะ ชื่อสายแก้วค่ะ ตอนนี้อายุ 24 ปีค่ะ ก็ตอนนี้ทำอาชีพแม่ค้าออนไลน์อยู่ค่ะ วันๆเราก็แบบว่าจะไลฟ์ขายสินค้าให้ลูกค้าอะไรเงี้ยค่ะ กำไรต่อตัวก็ไม่ได้เยอะมากค่ะ เพราะฉะนั้นแบบต้นทุนทุกบาทที่แบบเราสามารถประหยัดได้ก็ต้องประหยัดทุกๆเช้าอะค่ะ ก็ต้องแบบไปรับของไปส่งของให้ลูกค้าอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นแบบเราใช้รถเยอะมาก สิ่งที่จำเป็นสุดๆก็คือประกันรถยนต์นะคะ คือเราเลือกประกันของ insurverse อะค่ะ เพราะว่าราคาดีมาก คือเราแบบสามารถเลือกงบประมาณตามใจชอบได้เลย แถมแบบออกแบบความคุ้มครองตามที่เราชอบได้ด้วย พอแบบสามารถสมัครออนไลน์ได้เองอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องผ่านตัวแทน ราคาก็ถูกลงเยอะมาก ก็เลยสามารถเอาเงินตรงนั้นอะไปลงทุนกับเสื้อผ้าได้อีกค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อกิตนะครับ ก็เป็นพนักงานออฟฟิศครับผมเรียนจบมาเกือบ2ปีแล้วนะครับ ปัจจุบันทำงานออฟฟิศทั่วไปเลยนะครับ ก็ทำงาน9โมงถึง6โมงเย็นเลยนะครับ แล้วก็ที่ทำงานอยู่ไกลด้วย เดินทางประจำเลยครับ
สวัสดีครับ ชื่อบิงครับ ทุกวันนี้ทำงานเป็นเซลล์ขายคอนโดครับ ก็วันๆไปหลายที่มากนะครับ เพราะว่าต้องพาลูกค้าไปดูคอนโดในที่ต่างๆครับ แล้วก็เป็นคนที่ใช้รถเยอะมาก แล้วก็เป็นคนไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเวลาจะ เกิดอุบัติเหตุทีนึงนะครับ ก็จะต้องรอประกันเป็นชั่วโมงเลยนะครับ ซึ่งผมก็เป็นคนไม่ค่อยมีเวลาอยู่แล้ว แต่ว่าพอเปลี่ยนมาใช้ insurverse เนี่ยก็ประหยัดเวลาขึ้นเยอะเลย เพราะว่าเวลารถชนทีก็สามารถวิดีโอคอลกับตัวแทนเขาได้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องรอเขามาถึงที่เกิดเหตุ ซึ่งต้องบอกเลยว่า ชีวิตเปลี่ยนจริงๆครับ เพราะว่าตั้งแต่มีเวลาเยอะขึ้นเนี่ยสามารถหาลูกค้าใหม่ๆได้เพียบเลย
อยากให้ insurverse อะค่ะ อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆ ประกันรถยนต์ชั้นหนึ่งที่แบบราคาดีแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วแน่นอนค่ะ
ตั้งแต่เปลี่ยนมาใช้ประกันของ insurverse นะครับก็ส่วนตัวนะรู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นเยอะเลยนะครับเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนมีคนมาดูแลเราอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายด้วยเพราะว่า อย่างสมัยก่อนเนี่ยขับรถก็อุ๊ยเราก็เป็นกังวลว่าถ้าชนจะมีค่าใช้จ่ายอะไรเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผม